ทุกเย็นวันอาทิตย์แบบนี้ ได้เวลามาระเบิดเสียงหัวเราะไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดหรรษา ที่จะมาเสิร์ฟความฮาและความสนุกให้คุณผู้ชม แบบไม่มียั้งใน Hollywood Game Night Thailand แล้ววันนี้เตรียมพบกับพิธีกรเฉพาะกิจ ปัญจันทร์ปรมะ และเสนาหอย ที่จะมารับหน้าที่แทนนายฝรั่ง เปิดบ้านต้อนรับเหล่าซุปตาร์คนดัง มาแข่งขันกับทุกเรื่องราวของวงการบันเทิง และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน กลับไปพร้อมเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาท และทีมแรกที่จะมาประเดิมการแข่งขันในวันนี้ก็คือ คุณแม่สายฮาสุดแซ่บแพทณปภา
สา ห้อย
พิธีกรสาวสวยหุ่นเป๊ะ ไอซ์อภิสดา ดีเจสายฮาผู้รู้ทุกเรื่องราวในวงการบันเทิง ดีเจมะตูม
ถ่ายเซลฟี่
ปะทะกับแก๊งดาราเพื่อนซี้ต่างวัยนำทีมโดย นักร้องเสียงนุ่มฝีปากจัดจ้าน ว่านธนกฤษ
ตอนแรกเนี่ยนั่งอยู่ 3 เกมจะคิดว่าเทปนี้ไม่สนุกไอ้สนุกมากไอ้สนุกมาก
นักร้องสาวตัวแม่สายทะเลนซานินิพาพร
เสือเสือ
มีควาย
จระเข้ตัว
เจ้าพ่อเรื่องผีตัวท็อปของประเทศป๋องกพล
ถ้าวันหนึ่งจะไปนะฮะขอเป็นลูกค้าสักครั้งได้ไหมครับขอเป็นลูกค้าสักครั้งได้ไหมครับ
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
ยินดีต้อนรับนะครับ Hollywood Game Night Thailand เป็นไงฮะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เปิดเนี่ยผมบอกได้เลย ผมเป็นเด็กฮิปฮอปชนะชนะชนะไป อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ใช่ครับครับ นั่งนั่งรีบนั่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนแก่มาเป็นอะไรรายการนั่งนั่ง
นั่งก่อนนะฮะ
จำดีๆสคริปต์จำดี
คุณปั้นฮะ
ครับ
คุณหิวการเป็นพิธีกรขนาดนี้เลยคุณหิวการเป็นพิธีกรขนาดนี้เลย วันนี้มาเป็นพิธีกร ตอนนี้คุณวิลลี่เนี่ยขอพักฟื้นฮะขอพักฟื้นนิดนึงที่แคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียอยู่ตรงทองหล่อ นะครับขอเดี๋ยวปุ๊บพอแข็งแรงปั๊บเดี๋ยวจะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิม คุณวิลลี่ให้พวกผมสองคนอันนี้คือน้องรัก ส่วนผมเพื่อนรัก มาทำเกมตรงนี้และสนุกสนานเหมือนเดิมนะฮะเอาละครับวันนี้เกมของเราสนุกอะไรฮะ
รำคาญอีพิธีกรคนรำคาญอีพิธีกรคนนี้ค่ะ
เอาละครับวันนี้สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับเราจะเชิญนะครับดาราทั่วฟ้าเมืองไทยมาเล่นเกมเพื่อหัวหน้าทีมนะครับถ้าชนะไปแล้วก็ได้เงินรางวัลไปถึง 100,000 บาท
วันนี้นะฮะผมต้องขอนะฮะแนะนำวงดนตรีที่อยู่กับรายการมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะฮะวงซีสมอย
อ่ะเราแนะนำทีละทีมแล้วกันครับคุณพันจันทร์ฮะ
สำหรับทีมผมนะครับวันนี้นะครับคุณมะตูมพี่ไอซ์นะครับแล้วก็คุณแพน และหัวหน้าทีมจากทางบ้าน ชื่อน่ารักมาก ชื่อน่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ที่คอ คุณกุ้งกิ้งครับผม คุณกุ้งกิ้งครับทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้เป็นแอร์โฮสเตสค่ะผิดไปแล้ว
เดี๋ยว ปั้นจันอ๋อเป็นแอร์เป็นแอร์ เป็นแอร์น่ารักมาก
ถ้าได้100,000ถ้าได้100,000จะเอาไปทำอะไร
ถ้าได้100,000นะคะ อุ้ยทำเยอะเลย
ซื้อสายการบินไปเลยค่ะซื้อสายการบินไปเลยค่ะ
เอาจริงๆถ้าได้100,000เอาไปทำอะไร
เอาไปจิ้มหน้าพี่แพท
จริงเหรอ ความคิดดี
เหรอครับ
โควิดเราก็ไม่ได้แบบไป up เนาะการเงิน
ทำไปเยอะๆเดี๋ยวสวยเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าเอง
มีพี่ซานี่เป็นไอดอลมีพี่ซานี่เป็นไอดอลเลย
เหรอ
นี่คือไตรมาสที่เท่าไหร่แล้วคะ
ไตรมาสที่4อะไรวะเนี่ย
เอานะ อ่ะถ้าได้ไปก็จะไปทำสวยแล้วกัน
หลายอย่างหลายอย่างค่ะลงทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยบริจาคด้วย
ครับ
หลายอย่างหลายอย่าง100,000
อันนี้ดีอันนี้ดีขอบคุณมากนะครับมาถึงทีมนี้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งเป็น โอ้โหนะฮะผมบอกว่า สภาพใช้คำว่าสารรูปดีกว่านะฮะมันจะไหวไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า
ไหวสิครับ
อ่ะทีมนี้นะฮะคุณป๋องคุณซานิและคุณว่านธนกิจครับ
สวัสดีครับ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 
คุณซานิมีความรู้สึกยังไงกับเพื่อนร่วมทีมที่อายุปาเข้าไปเกือบ60แล้วฮะ
เราต้องให้เกียรตินะคะให้เกียรติในการพูดคุยกับเขาเดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูปด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูปด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอโทษเป็นสีหรือขาวดำฮะ สีนะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะถ้าวันหนึ่งจะไปนะฮะขอเป็นลูกค้าสักครั้งได้ไหมขอเป็นลูกค้าสักครั้งได้ไหม ชอบตามไอจีเขาตลอด
เฮ้ย จริงป่ะเป็นลูกค้าอะไร
เป็นลูกค้า
เขาขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
นี่ทีมแล้วก็หัวหน้าทีมของเรานะครับจากทางบ้านก็คุณใหม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมจะบอกนะถ้าผมบอกอาชีพเขานะพวกคุณจะเฮ้ยจริงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ยังไม่ได้บอก ขอให้บอกก่อนนะครับทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักบินค่ะ
เดี๋ยวนะผม
ไม่จริงโอ้นักบินจริงๆ
จริงค่ะจริง
สายการบิน
ไม่เอามาแบบขาย
ไม่ค่ะไม่
กัปตันสายการบินหรือว่าเป็นกัปตันเครื่องบินส่วนตัวหรือยังไงคะ
เครื่องบินเช่าเหมาลำขนาดลำ Boeing 737-800 ค่ะ
ถ้าสมมติจะเป็นลูกค้าสมมติเราต้องจ่ายเงินประมาณเท่าไหร่
ของหนู 2,500 จ้ะของหนู 2,500 จ้ะ
เขาถามเนี่ย
ไปนั่งเลย
ระดับแพทย์นภา 2,500 ไม่รีบก็บ้าแล้ว
ถ้าได้100,000เอาเงินไปทำอะไรครับ
คติเดียวกันค่ะทำหน้าเลย
เฮ้ย ผมบอกเลยนะคุณสองคนนะ คุณยังทำอีกฮะถ้าคนที่จะต้องทำจริงๆเนี่ยคุณป๋องฮะ ผมว่าคุณไปอ่ะถ้าคุณได้ค่าตัวในวันนี้คุณจะไปทำอะไรครับ
จะไปทำหน้าครับจะไปทำหน้าครับ
หน้าคุณ
หน้าเมีย
เอาล่ะผมว่าไร้สาระกันมาพอแล้ว
ไร้สาระ
ผมจะพูดเข้าเกม
เอาเนี่ย
เองแบบว่าไม่มีผิด
เราไร้สาระกันมานานละ
ไปเริ่มเกมแรกกันเลยครับกับเกมซุปตาพันผสมครับ
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ อันจะบ้า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอคู่แรกครับเชิญฮะ คุณมะตูมกับคุณป๋องครับเชิญครับ พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วข้อแรกนะครับถ้าพร้อมแล้ว ภาพมา
กดเลยกดเลยพ่อง่ายพ่อ
ลองดูนะลองดูนะ
คุณป๋องครับคุณคิดว่าคือใครครับ
คนแรกเนี่ยชัดๆเลยเป็นพี่ปูวงแบ็คเฮด
ครับ
ส่วนอีกปูนึงเนี่ย น่าจะเป็นปูปายา
ครับ
ปูปายา
เป็นตอบอีกครั้งฮะเป็น
พี่ปูแบ็คเฮดกับพี่ปูไปแล้วไปแล้ว
ทีมงานครับ ยังไม่ถูกครับ เป็นโอกาสของคุณมะตูมครับ
คือปูแบ็คเฮดกับคุณปูยิ่งลักษณ์ครับ
ปูแบ็คเฮดกับปูยิ่งลักษณ์ทีมงานครับ ถูกต้องนะ อ่ะ มาดูกันนะฮะ เฉลยครับ เบ๊
เก่งมากครับคุณมะตูม อ่ะแล้วจะยืนอยู่ทำไมรีบกลับไปที่นั่งดีครับ
คู่ต่อไปนะฮะคุณไอซ์แล้วก็คุณซานีครับ
สู้เขาไหมลูกสู้เขานี้
เรามาดูโจทย์กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว มา เอาก่อนนะฮะ
โอ้ยง่ายมาก
พี่ป๊อกปิยธิดาและ ป๊อกไมเซ็ต
ป๊อกไมเซ็ตนะฮะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
เรื่องชาวบ้านหนูเก่งมากค่ะเรื่องชาวบ้านเรื่องสอนรู้สอนเห็นว่าใครเป็นใครเยอะ
น่ารัก ถูกต้องครับ
ต่อไป
สู้
สู้เว้ย
เดี๋ยวดูเฉลยสักนิดนึงนะฮะอ่ะเฉลยครับ
คู่ต่อไปรีบเหรอ
โอ้คุณป๊อกปิยธิดาและคุณป๊อกไมเซ็ตครับถูกต้อง
เล่นจริงจังเล่นจริงจัง
เฮ้ยสูสีว่ะคู่นี้
ครับผม
โอ้ยพี่ว่านเก่ง
คุณว่านก็เคยเห็นหลายครั้ง
พี่แพทเก่ง
คุณแพทก็เก่งนะฮะแต่ไม่รู้ว่าใครอะไร
พี่ว่านเก่ง
พี่ว่านมีอะไรจะพูดกับ
ไม่เอาจริงพี่แพทเก่ง
ไม่พี่ว่านเก่งจริง
เชื่อผมพี่แพท
เดี๋ยวฮะพวกคุณ ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย ถ้าอย่างนั้น มา ดูข้อนี้ครับซุปตาพันผสมจะเป็นใครนะครับถ้าพร้อมแล้ว มา กดครับ
ใครก็ไม่รู้กดไปก่อน
คุณแพทครับเรามีเวลานะฮะคุณจะมากดมั่วไม่ได้
ผมได้แล้ว
พี่ว่านรู้แล้ว
ซุปตาพันผสม
ผมได้แล้ว
ตอบครับเดี๋ยวหมดเวลาตอบครับ ตอบครับ พี่อะไรครับ
กบประภัสราไม่ใช่ใช่พี่กบ
เดี๋ยว นี่ตอบหรือเป็นประโยคคำถามให้ผม
ตอบ
ก็กบ
หมดเวลา
โอเค
ไม่ตอบ ไม่ได้ได้แค่พี่กบอย่างเดียว
คนนี้คือกบทรงสิทธิ์และพี่กบสุวนันท์คงยิ่งครับ
กบทรงสิทธิ์กับกบสุวนันท์คงยิ่งถูกไหมครับ
ถูก เย้
นี่ ดูเฉลยกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นี่ คู่ต่อไปครับเชิญฮะ
โชว์ขาว เอาแล้ว กัปตันกับแอร์สงครามนางงามชัด
ๆโจทย์ข้อนี้ถ้าพร้อมแล้ว มา กดครับ
ไอซ์พาริสค่ะ
กับ
มี
อย่ามองนะครับ
อย่าใบ้อย่าใบ้อย่าใบ้
ไม่ได้ใบ้
ไอ้พาลิสกับพี่ไอ้อภิสดา
ถูกหรือผิดครับ ถูก เฉลยนิดนึงเฉลยนิดนึงนี่ แวบ คราวนี้เอาตัวจี๊ดของแต่ละทีมมาเจอกันหน่อย
พี่ว่าน ไปก่อนดิไปซัดก่อนเลยเมื่อกี้พี่ใหม่ยังไม่ได้
เอาใคร
พี่ว่านเลยค่ะ
ฝั่ง
พี่ว่านไปพี่ว่านไปค่ะไป
ส่วนคุณ
นะครับ
เฮ้ย
เพื่อนไงเพื่อน
เฮ้ยพี่ว่านเก่ง
เฮ้ยพี่ไอซ์เก่ง
เฮ้ยพี่ว่านก็เก่ง
พี่ไอซ์ใจเย็นนะพี่ไอซ์นี่แหละตัวจริงเลยเก่ง
พี่ว่านนี่คือสุดยอดเลยนะ
เชื่อผมพี่ไอซ์เชื่อผม
เดี๋ยว
ครับ
จะใช้คำเดิมดูมันจะเหยียดหยามกันเกินไปถ้าโจทย์ข้อต่อไปพร้อมแล้วมา คุณว่านครับซุปตาพันธุ์ผสมคือ
คุณเป้อารักษ์และคุณเป้ไฮร็อกครับ
เฮ้ย
ถูกไหมครับ
ถูกครับ เย้
เก่งมาก
นี่เฉลยเฉลย
เก่งเก่งเก่ง
ชูมาบเฉลยว้าวพี่ไอ้อ๋อโอ้โห
สุดท้ายครับทั้งสองทีมต้องเลือกตัวจี๊ดมาอีกหนึ่งคนครับ
มาเจอกันหน่อย
ซานิค่ะ
ไม่ซ้ำนะฮะไม่ซ้ำ
คุณใหม่รู้เลย
มะตูมส่วนนี้
พี่นี้
พี่ซานิ
นี่มา
นี่สู้ๆลูกนี่สู้
ก่อนจะเล่นเกมเตรียมกันมาหรือเปล่า
ชุดเหรอคะ
สี
ก็ไม่ได้เตรียมแต่ชุดดีมากเลยนะ
ชุดคุณก็ดีเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะแต่ชุดดีกว่า
คุณก็ดี
ไม่หรอก
เดี๋ยว เปลี่ยนคนได้ไหมเปลี่ยนคนได้ไหม
ให้หนูเถอะ
คุณนี่นะแล้วคุณสองคนก็มาใส่ชุดเหมือนผม
ไม่เราดูเป็นเด็ก
อ่ะมา
โอเคค่ะ
พร้อมนะ เอาไป ไม่รู้อ่ะตัดอารมณ์อย่างนี้เลยถ้าพร้อมแล้วโจทย์มา
ง่ายเลย
ตอบเลยครับซุปตาพันธุ์ผสมคือ
จอนนี่แอนโฟเน่ กับจอนนี่ อันวาได้ไหมเออใช่จอนนี่อันวา
ถูกหรือผิดครับ
ถูกครับ
ถูกฮะ เฉลยครับ เฉลยเลยนี่
พี่จอนนี่อันวาไม่ออก
ครับต้องบอกว่าช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะเป็นทีมที่แบบว่าวางตัวมาดีมากพี่เพราะว่าเขาแข่งกันมาเนี่ยเสมอกันคะแนนอยู่ที่3-3
ครับ เอาละครับเราไปสนุกสนานกันแล้วนะฮะเรามีช้อปปิ้งออนไลน์ฮะสักนิดหนึ่งกับ Lazada ช็อปกันได้ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับเพียงแค่คุณใส่โค้ดนะฮะ Lazada Night รับส่วนลดทันที 40 บาทครับไม่เพียงเท่านี้นะฮะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยังรออีกเพียบโหลดแอป Lazada กันไว้ได้เลยครับ
จบแล้วเขาจบแล้วพูดจบแล้ว
กำลังจะเข้า ไม่รู้เรื่องเลยเคยทำ
เชียบ จัดเลยจัดเลย
ถ้าคุณคิดว่าเกมนี้ใช้สมองเยอะแล้ว เกมหน้าจะได้ใช้สมองมากกว่าเดิม กับเกมตอบปุ๊บยิงปั๊บเดี๋ยวกลับมาเจอกัน Hollywood Game Night
โอ้เกมนี้คือแบบว่ามันมีที่ยากแล้วก็แบบน่าสนใจก็คือแบบว่าของคุณปูค่ะคุณปูแบ็คเฮดแล้วมีอดีตนายกมาด้วยค่ะตอนแรกก็คือทายปูไปยาปูนู่นนี่นั่นแต่ก็คือไม่ใช่เป็นคุณปูยิ่งลักษณ์อันนี้แบบ สนุกกันมากเลยค่ะเกมนี้เสมอไม่เป็นไรดูเกมหน้ากันค่ะเดี๋ยวไงเป็นกำลังใจให้ใหม่คว้าเงินแสนกลับบ้านด้วยนะคะ